โยมดูว่าศีลสมาธิปัญญาหรือมรรคแปด สามารถเปลี่ยนจิตองคุลิมาน ซึ่งฆ่าคนมาเก้าร้อยกว่าคนให้เป็นพระอรหันต์ได้ มันสุดยอดแล้วสุดยอดมรรควิธีแล้ว นะ เพราะนั้นไม่ต้องไปวิ่งหาทำโน่นทำนี่แก้แบบนักปราชญ์คนโน้นเขาคิดอาจารย์คนนี้เขาบอกไม่ต้อง พระเจ้าบอกศีลสมาธิปัญญาเธอทำไป ความมีเมตตาจะเกิดเองการให้อภัยจะเกิดเอง นะ การไม่อยากเบียดเบียนกันมันจะเกิดเอง เมื่อจิตเราสงบเป็นสมาธิเนี่ยโยมจิตที่จะไปใส่ร้ายให้ร้ายกันทะเลาะมันไม่มีมันจะหมดไปหมดไป การลักเล็กขโมยน้อยในองค์กรก็จะค่อยๆหมดไปเพราะคนคนนั้นเห็นโทษ ใช่ไหม แค่นั้นเองฝึกจิตให้ดี นะนั้นกายกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตมันเกิดมาจากเหตุอะไร พระศาสดาบอกเกิดเหตุเป็นเพราะว่าเธอไม่สำรวมอินทรีย์ เราไม่มีการสำรวมใจให้อยู่กับกาย